สำหรับวิหารล้านนานะคะ สิ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ก็คือการรวมของสรรพสลาหรือสรรพช่างที่มารวมกันในการสร้างวิหารค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ ในเรื่องของการดูเรื่องของดาราศาสตร์ค่ะ ในการที่จะตั้งวิหารหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหรือทิศอื่นๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีเรื่องของการดูดวงดาวเกิดขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ก็จะมีเรื่องของสลาซึ่งจะเป็นทั้งพระภิกษุสงฆ์และเป็นผู้คนธรรมดาค่ะ โดยที่จะมีการรวมตั้งแต่เรื่องของการใช้การทำอิฐต่างๆขึ้นมานะคะ รวมถึงการไปตัดไม้ซึ่งอยู่ในป่า แล้ววิธีการตั้งแต่ตัดไม้ขนชักลากไม้เข้ามานะคะ รวมถึงวิธีการก่อสร้าง ก็จะต้องใช้ทั้งช่างไม้นะคะ แล้วพอมาก่อสร้างก็จะมีสลาที่ทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกันกับปูน แกะสลัก รวมถึงมาปั้นที่ปูนปั้นที่เราเรียกว่าสไตล์จีนค่ะ ซึ่งทุกองค์ประกอบจะมีวิธีการของเขารวมถึงมีชื่อนะคะ อย่างเช่นตัวค้ำยัน ทางภาคกลางอาจจะเรียกว่าค้ำยัน แต่คนเหนือเราจะเรียกว่านาคตัน หรือตัวโครงสร้างที่เป็นไม้ก็จะเป็นเรื่องของระบบการต่อโครงสร้างไม้เข้าด้วยกัน คล้ายๆระบบที่เราเรียกว่าเป็นระบบจิ๊กซอว์ แต่ว่าเราใช้ลิ่มที่เป็นไม้เข้ามาเป็นเดือยสลักนะคะ ซึ่งการตัดเหล่านี้เองสามารถที่จะปรุงก็คือตัดจากที่อื่นแล้วมาประกอบ ซึ่งเราเรียกว่าปกตัววิหารเข้าด้วยกันในที่ที่ตั้งขึ้นมาเป็นตัววิหารค่ะ ในการปั้นลวดลายต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีความหมายเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ว่าลวดลายเหล่านี้ถ้าอยู่ทางเสาคู่หน้าก็มักจะเป็นเรื่องของเป็นลวดลายที่เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของธรรมะนะคะ ก็จะเป็นมรรคแปดต่างๆนะคะ พอเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการตกแต่งตัวเสานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของลายทองค่ะ ซึ่งมักจะมีลักษณะที่คือจะลวดลายจะเป็นคู่คู่คู่นะคะ แล้วก็จะเป็นลวดลายที่เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของธรรมชาติ แต่ว่าพอมาในช่วงหลังนะคะ ที่เป็นการปกครองของรัตนโกสินทร์ ก็จะมีลวดลายที่เรารับรูปแบบมาจากรัตนโกสินทร์ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในวิหาร ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันกับธรรมะของพระพุทธองค์ แล้วก็มีรูปแบบอีกเช่นเดียวกันว่าวิหารก็เหมือนกันกับเรื่องของดอกบัวที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ที่เป็นดอกบัวสี่เหล่า คำสอนของพระพุทธองค์ที่ปรากฏและการสื่อสารอยู่ในวิหารก็จะมีการเล่าเรื่องราวเหล่านั้นเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะให้ผู้คนที่เข้ามาสู่วิหารสามารถที่จะรับรู้รับทราบในรหัสนัยและตีความเพื่อนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในการมีชีวิตประจำวัน และได้ใช้ในการปฏิบัติธรรมเพื่อให้นำตนพ้นจากทุกข์ต่อไปค่ะ